สวัสดีคุณผู้ชมท่านที่หลงเข้ามาดูด้วยนะครับผมอยู่ผม T1 Channel วันนี้เราอยู่กับเกม Epic Seven อีกเช่นเคยนะครับผมก็มาพบกันในครั้งนี้นะครับพร้อมกับการอัปเดตใหม่นั่นเองนะครับผม ก็อัปเดตครั้งนี้นะครับเป็นการ collab กับอนิเมะชื่อดังอีกตามเคยนะครับผมก็สำหรับเกม Epic Seven นี้นะครับผมก็มีการ collab นะครับกับอนิเมะชื่อดังหลายๆอนิเมะนะครับไม่ว่าจะเป็นอนิเมะอย่างในตำนานอย่างแขนกลคนแปลงธาตุนั่นเองนะครับ หรือจะเป็นอนิเมะที่ดังๆนะครับอย่าง ริมารุนะครับเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้วนะครับหรือเกิดใหม่ทั้งทีก็ประชุมกันอีกแล้วนะครับผม แล้วก็ยังมีอนิเมะที่เป็น ทำมาจากกาวนะครับอย่าง Overlord นั่นเองนะครับผมก็มาในครั้งนี้นะครับตัวเกมก็มีการ collab กับอนิเมะดังอีกหนึ่งเรื่องนะครับผมก็เป็น คำอธิษฐานนะครับในวันที่จากลาฟรีเรนนั่นเองนะครับผมก็เป็นอนิเมะ ดังอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อนะครับหรือหลายคนอาจจะดูกันมาแล้วนะครับผม ก็สำหรับอีเวนต์ collab ครั้งนี้เนาะก็มีหลากหลายนะครับก็วันนี้ก็จะมาพาดูอีเวนต์นะครับกิจกรรมต่างๆกันในเกมนี้นั่นเองนะครับผม ก็มาเริ่มกันที่อันแรกนะครับก็มาดูกันที่Epic Pass กันก่อนนะครับช่วงนี้ก็มี Epic Pass กันนะครับผมเนาะก็ของรางวัลก็มีตามนี้นะครับผมถ้าใครอยากเติมเพื่อรับของรางวัลพรีเมียมก็ตามสบายเลยนะครับผม ก็ต่อไปนะครับอันนี้เป็นร้านแลกเปลี่ยนนะครับพิเศษนั่นเองนะครับอันนี้สำหรับสายเติมนะครับถ้าใคร อยาก boost ID นะครับหรืออยากหาอุปกรณ์นะครับหรือฮีโร่นะครับมาแบกทีมก็ ลองมากดซื้อกันได้นะครับผมเนาะก็มีหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์นะครับ tier ดีๆนะครับผมเนาะเป็น stat ดีๆหลายๆหลายๆอุปกรณ์นะครับผมเนาะ แล้วก็จะเป็นพวก แผ่นหินลึกลับนะครับเป็นวัตถุดิบประทับความทรงจำนั่นเองนะครับผมเนาะหรือไม่ก็จะเป็นพวกตั๋วฮีโร่ limited นั่นเองนะครับก็ลองมากดกันได้นะครับสำหรับใครที่เป็นสายเติมนะครับผมเนาะสำหรับร้านค้าแลกเปลี่ยนพิเศษครั้งนี้นะครับผม ก็เรามาดูกันที่กิจกรรมกันดีกว่านะครับว่าในการ collab ครั้งนี้นะครับมีกิจกรรมอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับผมเนาะ ก็กิจกรรมอันแรกนะครับก็จะเป็นสมุดเช็คอิน7วันนั่นเองนะครับก็สำหรับสมุดเช็คอิน7วันนะครับมี ฮีโร่นะฟรีนะครับอย่างสตาร์กนั่นเองนะครับผมแล้วก็มี artifact ของสตาร์กด้วยนั่นเองนะครับเป็น artifact ที่มีชื่อว่าเบอร์รี่จัมโบ้พิเศษนั่นเองนะครับก็คำบรรยาย artifact นะครับเมื่อโจมตีเดี่ยวจะทำ damage เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับผมก็มีประมาณนี้เลยนะครับผมส่วน วันที่7นะครับก็จะเป็น ตั๋วฮีโร่นะครับอัญเชิญฮีโร่5ดาวนั่นเองนะครับก็เป็นการ เช็คอิน7วันนั่นเองนะครับผมเนาะก็ยังพอมีเวลาอยู่ณตอนนี้นะครับเหลือประมาณ17วันนะครับถ้าใครพลาดวันใดวันหนึ่งไปก็ไม่ต้องเสียใจนะครับก็17วันได้กันทุกคนแน่นอนนะครับผม ก็ต่อไปนะครับอันนี้เป็นกิจกรรมที่2ครับเป็นฟรีเลนนะครับผมเป็นการ แนะนำนะครับ preview นะครับแล้วก็ข้อมูลของฮีโร่ใหม่นั่นเองนะครับก็ฮีโร่ใหม่เข้าก็เป็น ฟรีเรนนั่นเองนะครับผมเนาะก็จะมีการ preview ฮีโร่นะครับแล้วก็ข้อมูลฮีโร่นะครับว่ามีลักษณะการใช้งานยังไงกันบ้างนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วจะมีที่ตามมาด้วยนะก็จะเป็นพวกเนื้อเรื่องเสริมนะครับของตัวละครนะครับที่จะมีอยู่ในเนื้อเรื่องเสริมนั่นเองนะครับก็ลองไป เล่นกิจกรรมนะครับทำ quest แล้วก็รับรางวัลกันได้นะครับผม ก็กิจกรรมที่3นะครับอันนี้เป็นบันทึก เดินทาง ลิทาเนียนะครับผมก็สำหรับบันทึกเดินทางลิทาเนียนะครับก็จะเป็นการทำภารกิจประจำวันนะครับก็แบ่งออกเป็น2อันเนาะแยกกันเนาะระหว่าง การเล่นผจญภัยนะครับกับการตี arena นั่นเองนะครับก็ ทำคะแนนสะสมนะครับตามแต้มเนาะก็จะได้รับของรางวัลต่างๆนะครับผมก็มีตามนี้เนาะแต่ละวันจะสลับเปลี่ยนกันไปนะครับผมเนาะขึ้นอยู่ในแต่ละวันนั้นนะว่าจะเล่นอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่านั่นเองนะครับผม ก็ต่อไปนะครับกิจกรรมสุดท้ายนะครับกิจกรรมที่4นะครับการเดินทางที่ไร้สาระแต่สนุกสนานของนักผจญภัยนั่นเองนะครับผม ก็กิจกรรมนี้นะครับก็จะเป็นการทำ ภารกิจนะครับอีกตามเคยนะครับจะแบ่งเป็นแต่ละฮีโร่นั่นเองนะครับ ก็สำหรับของฟรีเรนนะครับผมก็จะเป็นการ เคลียร์การล่านะครับผมเนาะไม่ว่าจะเป็นการล่าธรรมดายากนรกนะครับหรือจะเป็นการล่าต่างมิตินะครับเคลียร์คณะเดินทางนะครับเคลียร์รอยร้าวนะครับหรือไม่ก็จะเป็นเคลียร์รอยร้าวในต่างโลกในโลกนั่นเองนะครับผมเนาะ ก็แต่ละการเล่น แต่ละการเล่นในภารกิจต่างๆเนาะก็จะมีคะแนนที่แตกต่างกันไปนั่นเองนะครับผม ก็ต่อไปนะครับอันนี้เป็น ของเฟรุนนะครับผมเนาะก็จะเป็นการ เล่น arena นะครับผมจะได้7คะแนนนั่นเองนะครับผมเนาะก็จะเป็นการสะสมนะครับไม่ว่าจะ เป็นการเล่นใน arena นะครับไม่ว่าจะเป็นการแพ้หรือชนะก็ได้คะแนนเช่นกันนะครับผมเนาะสำหรับเฟรุนนะครับ ก็ของสตาร์กนะครับผมก็จะเป็นการ เสริมพลังนะครับเป็นการหลอมนะครับแล้วก็แปลงธาตุแล้วก็ประดิษฐ์นะครับอุปกรณ์นะครับแล้วก็คะแนนก็จะแตกต่างกันไปนั่นเองนะครับผมเนาะ ก็เป็นภารกิจง่ายๆนะครับผมเนาะทำเพื่อสะสมแต้มนะครับแล้วก็มาปลดล็อกของรางวัลนั่นเองนะครับผม แล้วก็จะมีพวกเนื้อเรื่องนะครับเนื้อเรื่องเสริมของแต่ละตัวละครด้วยนั่นเองนะครับ ก็รับคะแนนนะครับแล้วก็มีเนื้อเรื่องเสริมของแต่ละฮีโร่เล็กๆน้อยๆนะครับผมเนาะก็มีตามนี้นั่นเองนะครับผม ก็ไปดูกันที่อัญเชิญนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับก็เป็นการ collab นะครับก็ ฮีโร่ที่เข้าตอนนี้นะครับก็จะเป็นฟรีเรนนั่นเองนะครับผมก็ใครอยากกดหรือใครอยากใช้นะครับก็ลองมา หาอ่านหากดกันได้นะครับในช่วงนี้นะครับผม ก็สำหรับกิจกรรม collab คร่าวๆก็มีประมาณนี้นะครับผมเนาะก็แวะมาดูกิจกรรมกันเล็กน้อยนะครับบางคนอาจจะ กด ฟรีเรนมาใช้ใน Day 1 กันแล้วนะครับบางคนอาจจะไปอ่านเนื้อเรื่องกันนะครับผมเนาะก็ค่อนข้างสนุกนะครับสำหรับเนื้อเรื่องเนาะก็จะเป็น ได้รับของรางวัลด้วยนะครับถ้า เข้าไปเล่นเนื้อเรื่องนะครับผมเนาะก็จะเป็น แลกของธรรมดาเลยครับแล้วก็ของรางวัลต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้าง น่าใช้น่าสะสมนะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดตคร่าวๆนะครับต้องขออภัยเนาะที่มาช้าไปนิดนึงนะครับผมก็มาอัปเดตกิจกรรมนะครับผมแล้วก็ ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดนะครับต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมถ้าใครชอบวิดีโอแนวนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม